โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับครูพี่มดในเพจติวเข้านายสิบทุกเหล่าแล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเป็นคลิปที่ ถือว่า พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้แล้วก็น้องก็จะกลับบ้านนะครับกลับบ้านแล้วก็ ไปรายงานตัวไปทำสัญญานะครับพรุ่งนี้ก็จะพาไปรายงานตัวแต่เช้า แล้วก็จะพาแล้วก็เขากลับก็จะกลับบ้านนะครับ ทีนี้ก็คงจะอีกนานเลยนะครับ อีกนานกว่าจะได้มาช่วยพี่มดนะครับ ซึ่งพี่ลีโอเนี่ยก็จะเป็นจริงๆกันเป็นหลานนะครับ มีศักดิ์เป็นหลานนะครับ แต่ว่าก็โตมาด้วยกันก็เลยเป็นพี่ก็ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องนะครับ เป็นพี่ชายน้องชายนะครับ ก็ จะมาสอบถามใช้คำว่าสัมภาษณ์นะครับ ความเป็นอยู่ที่นี่แล้วก็การติวที่นี่ แล้วก็การช่วยงานนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็จะฝาก อะไรต่างๆไว้ให้น้องๆที่มาดูคลิปนะครับ คำถามแรกก็คือนะครับ ที่มาช่วยพี่มดนี่มีหน้าที่อะไรบ้าง
ก็ หลักๆก็จะมีถ้าเป็น คอร์สอยู่ประจำก็น่าจะต้องเป็นหน้าที่ดูแล น้องๆหรือว่าคนที่มาเข้าคอร์สนะแล้วก็ มีหน้าที่สอนด้วยครับ
อืม
สอนในเรื่องต่างๆเพราะว่า ก็ พอทำได้อยู่เหมือนกันเรื่องอ่านหนังสือเรื่องอะไรพวกนี้
พี่ลีโอสอนน้องคอร์สช่างฝีมือแล้วก็สอนของนายสิบตำรวจด้วย
ครับ
นะครับ สอนวิชาอะไรนะ
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์นะครับ คณิตศาสตร์ก็ เป็นสิ่งที่ติดตัวมานะครับถึงแม้ว่าเขาจะ ตอนเรียนม.6 นี่ ติดรอติดศูนย์เนาะแต่พวกนั้นมันเป็นวิชาแบบ อะไรก็ไม่รู้
ครับ
<laughs> แต่เขาได้คณิตศาสตร์มานะครับ ทาง สมองยังมีคณิตศาสตร์นิดนึงอยู่นะครับ แล้วก็ มาพัฒนาเอา ก็มาเก็บข้อยากกับพี่
ครับ
นะครับข้อง่ายๆเขาก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าเก็บข้อยากข้ออะไร แล้วก็ ทำหน้าที่เป็นเหมือนลักษณะเป็นครูฝึกครูปกครองเนาะ
ครับ
นะครับครูฝึกครูปกครองนะครับ แล้วก็ ทำทุกอย่างนะครับ หน้าที่เขาก็ทำทุกอย่างเป็นเหมือนเป็นตัวแทนของพี่มดนะครับ แล้วก็ ติวที่นี่ ส่วนมากเป็นการช่วยงานด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็แบ่งเวลาการอ่านหนังสือยังไงนะครับ แบ่งเวลาการอ่านหนังสือยังไงที่นี่
ก็ ช่วยงานเสร็จก็แบ่งเวลาหนังสือครับ ก็จะมีก่อนนอนแล้วก็ ช่วงเช้าอะไรเงี้ยครับ
นะครับ ก่อนนอนแล้วก็ช่วงเช้า แต่ว่าพี่ลีโอ สอบมา3ครั้งเนาะ
ครับ
นะครับ ครั้งแรกนะครับ อันนี้เป็นทริคหรือว่าเป็นข้อคิดแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ผิดหวังหรือว่าท้อนะครับลีโอสอบครั้งแรกนี่ผลเป็นยังไงบ้างครั้งแรก
ไม่ติดเลย
ไม่ติดเลยนะครับ ไม่ติดเลยนะหลังจากนั้นก็ไปทำงานด้วยอะไรด้วยนะครับ แล้วก็มาสอบครั้งที่สอง ครั้งที่สองนี่ได้คะแนนเท่าไหร่
98คะแนน
98นะครับติดเนาะ
ครับ
ติดนะครับแต่ว่าต้อง
เกณฑ์ทหาร
ไปเกณฑ์ทหารนะครับเห็นไหมครับต้องไปเกณฑ์ทหารด้วยนะครับ แล้วก็มาสอบครั้งที่3นะครับได้92ใช่ไหม
ครับ
ได้92คะแนนได้ลำดับที่201เนาะตอนแรก
ครับ
นะครับใน700กว่า จริงๆก็ในพันกว่านั่นแหละเพราะว่าเขารับทั้งสำรองสุดท้ายตัดนู่นตัดนี่บุกน้ำลุยไฟผ่าด่านสุดท้ายจนเป็นลำดับที่เท่าไหร่
166
166นะครับเป็นคนที่166ของบชนนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับเพราะว่า แนะนำค่ายติวเอาหลักสูตรนายสิบตำรวจกัน
ครับ
มาอยู่ประจำหลักสูตรเป็นยังไงมั่ง
ก็ถ้าเป็นคอร์ส อยู่ยาวหรือว่าเนิ่นๆก็น่าจะต้องเน้นคณิตนะครับ
ต้องเน้นคณิตก่อน
เพราะว่าหลายคนเลือกที่จะทิ้งคณิต
เลือกที่จะทิ้งคณิตแต่คณิตมันคือตัวทำ
ครับ
นะครับมันคือตัวเข้าทำนะครับ แล้วก็
มาท่องจำ หลักๆตอนสอบทำข้อสอบ
นะครับ ก็เป็นคนพี่ลีโอเป็นคนช่วยเขียนตำรา นะครับเป็นคนที่ช่วยพิมพ์ตำราด้วยนะครับหลายหลายอย่างเลยทั้งโอ้ยทศ72เขาก็เป็นคนพิมพ์นะครับทศ73ด้วยแล้วก็คณิตนะครับล่าสุดอันนี้ที่ช่วยกันทำอันนี้ลองหยิบตัวนี้มา หยิบตัว อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นครบทุกวิชาเนาะ
ครับ
นะครับอันนี้เป็นครบทุกวิชานะครับ ก็ เนื้อหาแน่นแน่นที่สุดคือวิชาอะไรในนี้
คณิต
คณิตนะครับ พี่โลก็ได้จากเล่มนี้ไปเยอะไหม
ครับ
เยอะนะครับโอเคอ่ะ นี่ก็คอร์สถ้าเข้ามาเรียนก็จะได้ตำราเล่มนี้ คณิตศาสตร์ข้างหลังในนั้น เป็นปึกนะครับคณิตศาสตร์นะอันนี้250ข้อเนาะ
ครับ
นะครับอันนี้แน่นนะครับโอเคอันนี้เป็นตำรวจปราบปรามแล้วก็อำนวยการนะครับที่จะเปิดสอบของปี66นี่นะครับ โอเคอ่ะตำราระวางไว้ก่อน อันนี้ก็ ที่ติวเราก็มีตำราให้นะครับโอเค อ่ะ ก็ขอฝากสุดท้ายเป็นกำลังใจให้น้องๆที่กำลังเตรียมสอบแค่นั้นเองอ่ะพี่เลียวว่าไง
ก็เป็นกำลังใจนะไม่ต้องท้อนะครับ สอบ จนกว่าจะติดนะครับคุ้มนะครับคุ้ม
คุ้มนะ
คุ้มครับ
คุ้มคุ้มค่านะครับ อ่ะฝากใครที่จะมาทำตำแหน่งนี้อ่ะต้องมีคุณสมบัติยังไง
ต้องมีคุณสมบัติ อืม อย่างแรกเลยต้องอารมณ์ดีครับ
อารมณ์ดีก่อนเพราะว่าอยู่ที่นี่เครียดนะ
อารมณ์ดี ครับต้องดูแลน้องๆเราจะมาเป็นใส่ไปได้นะครับ
ดูแลน้องๆนะครับ
แล้วก็ ต้องเก่งนั่นแหละครับ
ต้องเก่งคือง่ายคือต้องเก่งอ่ะ
ใช่ครับ ใช่
มึงต้องเก่งทุกอย่าง
ครับ
นะครับได้ทั้งพาน้องวิ่งนะครับร่างกายมึงต้องเป็นตัวอย่างได้นะครับเขาเป็นตัวอย่างได้นะครับแล้วก็ วิชาการก็ต้องเก่งด้วย
ครับ
นะครับน้องถามอะไร อันไหนที่ต้องสอนแทนพี่มดนะครับ ไอทีก็ต้องเก่งเพราะว่าต้องสอนออนไลน์ให้พี่มดด้วยไอทีก็ต้องเก่ง
ครับ ใช่ครับ
YouTube ก็ต้องได้
ครับ
นะครับ Facebook YouTube ได้นะครับ โปรแกรม Zoom เสริมยังไงทำได้ PowerPoint อีก
ครับ
ต้องได้นะครับ คนที่จะมาอยู่แทนพี่ลีโอนะครับนะโอเคครับ ถ้าใครสนใจก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลยนะครับ โอเคพี่โด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะ
ครับผม
แล้วก็ไปเจอกันที่บ้าน ไปฉลองกันที่บ้านนะ
โอเคครับ
กูกับมึงยังไม่ได้ฉลองกันนะ
ครับ
เออนะครับ มันต้องมีแมตช์นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับผม